หอมจนชุนกันเลยทีเดียว ไปดูดิพริกแกงไม่ติดกระทะ ทุกคน พริกแกงไม่ติดกระทะอะไรกระทะเจ็ดเก้าแล้วเราก็ใส่หมูเข้าไป ก่อนที่ฝนจะตก ใส่หมูเข้าไป นี่ใส่หมูก่อนเดี๋ยวตามด้วยลูกชิ้นนะผม ทุกคนดูดิ มันไม่มีติดกระทะเนี่ย เนี่ยมันไม่ติดกระทะเลยโอ้ยโอเคเลยอ่ะสำหรับกระทะเจ็ดสิบเก้าบาทเชฟเล็กครับผมเมนูอะไรครับผมวันนี้จะเป็นผัดพริกแกงหมูลูกชิ้นแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองครับผมลูกชิ้น ลูกชิ้นใหญ่ โอ้โหลูกชิ้นหมู ใส่เข้าไปครับผมใส่เยอะเลยโอ้โห หอมมากเลย โอ้โห ร้านเชฟลุงเล็กถูกต้องน้ำมันห้อยน้ำปลานิดนึง แค่ไตสันสีขาวแต่สีดำ น้ำตาลแล้วแต่ชอบเลยครับผม หน่อไม้รออะไรเขาตัดไปผมหน่อไม้ดองแบบพี่ไหมดองเองนะพี่ไหมทำเองครับใส่ขวดไว้นะครับผมไม่ต้องไปซื้อเขาครับผมเราไม่รู้ว่าบางร้านเขาก็ใส่สารอะไรบ้างก็ไม่รู้ในการดองนะผม อันนี้พี่ไหมดองเองแบบ แบบโบราณบ้านๆเลยครับผมสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับผมหอมจนฉุนจมูกเลยใช่เติมพริกที่เราโขลกไว้นิดนึงเพิ่มความเผ็ดโอ้โห พี่น้องเอ้ยใส่หมดเลยมีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคุณผู้ชมไปซื้อของตามแอดสีสีน้ำเงินสีส้มเราไม่ได้เห็นมารีวิวกันแบบนี้นะครับผมโอ้โห นี่แม่นี้นะโอ้โห เมนูชื่อว่าลูกชิ้นผสมหมูสู้ชีวิตหน่อไม้ดองครับผมทิชชู่เช็ดครับผมกระทะไม่มีติดโอ้โหดูดิ นี่นี่นี่ ทิชชู่เช็ดเฉยๆออกเลยแจมว่ามีช้อนนะมีส้วมนะว่าส้อมแล้วก็มีตะเกียบขอบคุณครับที่ส่งกุหลาบให้ขอบคุณสำหรับกุหลาบมีกล่องด้วยแค่กล่องนี้ก็คุ้มแล้วติดอย่างดีนี่นี่บีบไม่ใช่ว่าพลาสติกแข็งบ้องแปงบีบแล้วแตกไม่ใช่นะผมพลาสติกอย่างดีครับผมนี่สิบห้าบาทฮัลโหลแค่กล่องก็คุ้มแล้วนี่งอได้นี่ นี่โอ้โห ลูกชิ้นอ๋อ ซัดมา อ่าสี่สามสอง เฮ้ยสอง โอ้ บ้าบ้าก็เด็ด ต้องสร้างมาเล่นแล้วเนี่ยครับผมจริงยี่ห้ออินเทคบอกเลยว่ายี่ห้อดีนะครับผมของเขามีคุณภาพนะอินเทคนะครับผม บอแมนว่าอัน อันพลาสติกบางๆนี้เออ นี่ นี่ เออ นี่นี่
เอาผ่าน
อย่างนี้โอ้โชว์ด้วยไปแล้วขาโชว์ด้วยว่า
ขิดและรถกูขิดแล้ว รถ รถ
ได้เข้าทั้งหูเข้าทั้งจมูกเลย